สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะนำข่าวสารเกี่ยวกับระบบรางของประเทศไทย อย่างเช่นรถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูงนะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไปกันครับ นายสุรพงษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาติดตามความก้าวหน้าโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระและโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่หนึ่งพร้อมร่วมโดยสารขบวนรถไฟท่องเที่ยวกิฮาและเยี่ยมชมของดีวิถีริมทางเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณข่าวสารจากเพจทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมา นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยนางสาวณภัทรากมลรักษาผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคม นายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกและประธานกรรมการรถไฟนายพิเชษฐ์คุณาธรรมรักษ์อธิบดีกรมการขนส่งทางรางและคณะผู้บริหารกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่ตรวจราชการโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระและโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงทุกภูมิภาคช่วงกรุงเทพถึงหนองคายระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาณสถานีนครราชสีมาเพื่อติดตามการดำเนินโครงการให้แล้วเสร็จเป็นตามแผนที่กำหนดพร้อมทั้งร่วมโดยสารขบวนรถไฟท่องเที่ยวกิอาที่สถานีรถไฟปากช่องและเยี่ยมชมรับประทานอาหารของดีวิถีริมทางเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยมีนายอวิรุธทองเนตรผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยและผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมนายสุรพงษ์ปิยะโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าโครงการพัฒนาระบบขนส่งทางรางในพื้นที่จังหวัด นครราชสีมา นับมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาระบบโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศไทย เพราะนอกจากเปรียบเป็นประตูของการเดินสู่พื้นที่ภาคอีสานแล้ว จังหวัดนครราชสีมายังมีโครงการคมนาคมสำคัญ ที่เชื่อมโยงไปกับระบบขนส่งสาธารณะอื่นอีกหลายโครงการ โดยเฉพาะรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ รวมถึงโครงการร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงทุกภูมิภาค ช่วงกรุงเทพถึงหนองคาย ระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา หรือรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ในการลงพื้นที่จึงมีเป้าหมายเพื่อต้องการติดตามความก้าวหน้าและผลักดันการดำเนินการของโครงการในด้านต่างๆ หากพบอุปสรรคใดก็จะเร่งแก้ไขให้เสร็จสิ้นตามแผนที่กำหนดไว้ โดยในส่วนโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ ระยะทางของโครงการ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร มีจำนวน ยี่สิบ สถานี ซึ่งเริ่มต้นก่อสร้างที่สถานีมาบกระเบา อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ผ่านพื้นที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี อำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนิน และมาสิ้นสุดที่โครงการสถานีชุมทางถนนจิระ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วงเงินของโครงการในการลงทุน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม ปัจจุบันภาพรวมด้านงานโยธาสัญญาที่หนึ่ง ช่วงมาบกระเบาถึงคลองขนานจิต คืบหน้าไปแล้วร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ช้ากว่าแผนร้อยละ สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ และสัญญาที่สาม งานอุโมงค์มีความคืบหน้าร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ช้ากว่าแผนร้อยละ สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากอยู่ระหว่างการเวนคืนพื้นที่จากประชาชน ส่วนสัญญาที่สอง ช่วงคลองขนานจิตถึงชุมทางถนนจิระ อยู่ระหว่างการแก้ไขรูปแบบการก่อสร้างเป็นทางยกระดับจากสถานีโคกกรวดชุมทางถนนจิระ ระยะทาง สิบหก กิโลเมตร และปรับกรอบวงเงินเพื่อให้สอดคล้องกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมา งานโยธาที่ สามขีดห้า เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าต่องบประมาณสูงสุด โดยคาดว่าจะเสนอคณะกรรมการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ภายในเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด จึงมอบหมายให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเร่งรัดดำเนินการในด้านต่างๆให้แล้วเสร็จตามแผนงานนะครับท่านผู้ชม ส่วนรายละเอียดของสัญญาที่หนึ่ง ช่วงบริเวณสะพานข้ามทางรถไฟหรือโอเวอร์พาส ช่วงบ้านท่ามะนาว อำเภอปากช่อง ความยาว เก้าร้อย เมตร ปัจจุบันในส่วนนี้เป็นโครงสร้างยกระดับข้ามทางรถไฟความยาว สี่ร้อย เมตร ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จ ส่วนที่เหลือเป็นถนนทางราบอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ที่อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ ขณะที่การก่อสร้างอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟหรืออันเดอร์พาส บริเวณถนนเทศบาลเก้า อำเภอปากช่อง ความยาว สามร้อย เมตร ก่อสร้างไปแล้วร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่างาน ที่เหลืออยู่ระหว่างการเวนคืนที่ดินของเอกชน ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยกำลังของบประมาณในการเวนคืนเพิ่มเติมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามแปด ล้านบาท หากคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ความเห็นชอบ จะเร่งดำเนินการต่อได้ในเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เพื่อให้การดำเนินโครงการแล้วเสร็จตามเป้าหมายภายในเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับท่านผู้ชม ส่วนการก่อสร้างทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างปากอุโมงค์ลำตะคอง อุโมงค์ที่สาม ฝั่งมุ่งหน้าสถานีคลองไผ่ ระยะทาง สองร้อยสามสิบเจ็ด เมตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางนั้น ขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างเสนองานเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จตามแผนงานภายในปี สองห้าหกเจ็ด ต่อมานายสุรพงษ์ได้นำคณะเดินทางไปที่สถานีนครราชสีมา เพื่อติดตามความก้าวหน้าโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงทุกภูมิภาค ช่วงกรุงเทพถึงหนองคาย ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ระยะทางรวม สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งได้กำชับการรถไฟแห่งประเทศไทยเร่งรัดการก่อสร้าง รวมถึงแก้ไขอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้สามารถเปิดให้บริการได้ทันตามแผนงานที่กำหนดไว้ภายในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม สำหรับความก้าวหน้าของโครงการล่าสุดในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ภาพรวมได้ดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละ สามสิบสามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนแผนงานก่อสร้างงานโยธา มีทั้งหมด สิบสี่ สัญญา ซึ่งก่อสร้างตั้งแต่เมื่อปี สองห้าหกศูนย์ จนถึงปัจจุบันได้ก่อสร้างแล้วเสร็จ สอง สัญญา อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง สิบ สัญญา และรอลงนามอีก สอง สัญญา มีรายละเอียดดังนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อสร้างแล้วเสร็จ สอง สัญญา สัญญาที่ หนึ่งขีดหนึ่ง ช่วงกลางดงปางอโศก ระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร สัญญาที่ สองขีดหนึ่ง ช่วงสีคิ้วกุดจิก ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง สิบ สัญญา หนึ่ง สัญญาที่ สามขีดหนึ่ง ช่วงแก่งคอยกลางดงและปางอโศกบันไดม้า ระยะทาง สามสิบจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร ผลงาน ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ สอง สัญญาที่ สามขีดสอง งานอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคอง ระยะทาง สิบสองจุดสองสาม กิโลเมตร ผลงาน หกสิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ สาม สัญญาช่วงบันไดม้าถึงลำตะคอง ระยะทาง ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร ผลงาน ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ สัญญา สามขีดสี่ ช่วงลำตะคองถึงสีคิ้ว และช่วงกุดจิกถึงโคกกรวด ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร ผลงาน เจ็ดสิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า สัญญาที่ สามขีดห้า ช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมา ระยะทาง สิบสองจุดสามแปด กิโลเมตร ผลงาน เจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หก สัญญาที่ สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร ผลงาน ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ด สัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วง นวนครถึงบ้านโพ ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร ผลงาน สามสิบสามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ แปด สัญญาที่ สี่ขีดสี่ ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย ผลงาน สิบสองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เก้า สัญญาที่ สี่ขีดหก ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ กิโลเมตร ผลงานสะสม สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ สิบ สัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด ช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย ระยะทาง สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร ผลงาน ห้าสิบสี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม ส่วนที่ยังไม่ลงนามมี สอง สัญญา หนึ่ง ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง ระยะทาง สิบห้าจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร สอง ช่วงบ้านโพถึงพระแก้ว ระยะทาง สิบสามจุดสามศูนย์ กิโลเมตรนะครับ ช่วงที่สองนี่จะเป็นช่วงที่มีสถานีอยุธยาอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม ที่มีดราม่าเกี่ยวกับมรดกโลก นะครับ นอกจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้รายงานความคืบหน้าแผนการก่อสร้างสถานีนครราชสีมาแห่งใหม่สำหรับรองรับโครงการรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงไทยจีน โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างเตรียมพื้นที่เพื่อรื้อถอนสถานีรถไฟเดิม เพื่อดำเนินการก่อสร้างอาคารสถานีใหม่ โดยรูปแบบจะเป็นลักษณะอาคารขนาดใหญ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งลิฟต์ บันไดเลื่อน บันไดทางขึ้นลง บันไดหนีไฟ ห้องสุขา ห้องพักสำหรับพระภิกษุสงฆ์ ห้องให้นมลูก ห้องรับฝากสิ่งของ ห้องจำหน่ายตั๋ว ห้องเจ้าหน้าที่การรถไฟ ตลอดจนพื้นที่ใช้สอยสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งนี้จึงได้สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทย เร่งพัฒนาระบบเชื่อมโยงการขนส่ง เพื่อให้นครราชสีมาเป็นศูนย์กลาง รองรับการเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยว ไปยังแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในจังหวัด รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงได้อย่างสะดวก โดยเฉพาะการเชื่อมโยงจากรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบา ถึงชุมทางถนนจิระ รวมถึงโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ไปยังพื้นที่ต่างๆ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง แก่ประชาชนไทยได้อีกมากนะครับท่านผู้ชม ในโอกาสนี้นายสุรพงษ์ยังได้นำคณะร่วมโดยสารขบวนรถไฟท่องเที่ยวกิฮา ที่สถานีรถไฟปากช่อง และร่วมรับประทานอาหารของดีวิถีริมทาง เพื่อร่วมประชาสัมพันธ์เส้นทางรถไฟท่องเที่ยว ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศตามนโยบายของรัฐบาล โดยในเส้นทางของดีวิถีริมทางในจังหวัดนครราชสีมา ถือเป็นแหล่งรวบรวมอาหารที่มีชื่อเสียงมากมายไม่ว่าข้าวหมูแดงที่สถานีปากช่อง ผัดหมี่และปลาร้าทอดกรอบที่สถานีนครราชสีมา ข้าวโพดหวานที่หอมหวาน เปลือกบางที่สถานีอโศก น้อยหน่าผลไม้ใหญ่รสหวานทานง่าย ที่สถานีกลางดงเป็นต้นนะครับท่านผู้ชม ท้ายนี้นายสุรพงษ์มั่นใจว่าหากการดำเนินการโครงการรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ รวมถึงโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ดำเนินการได้แล้วเสร็จ จะมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการเพิ่มขีดความสามารถในระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทย ให้สามารถแข่งขันกับนานาประเทศ และขับเคลื่อนให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางคมนาคมของภูมิภาค ตามนโยบายของรัฐบาล ตลอดจนช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ในการเดินทาง การขนส่งสินค้าของประเทศไทยได้ดียิ่งขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุด ที่นายสุรพงษ์ได้กล่าวถึงโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน ช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ และโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับ และเร่งรัดให้ดำเนินการแล้วเสร็จตามแผนงานนะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนได้นั่งและขนส่ง ระบบโลจิสติกส์ภายในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ